สวัสดีเจ้าทุกคน เมนูวันหยุดของคุณคืออะไร แต่ที่บ้านของเราคือตำมะเต้มักขนาด
มาตำส้มกันเจ้า
ไปเดี๋ยวเราเอามาเตดไปตำกันเนาะ
ไปกันเลย
ตำมาเตดยายเขียวหึ้งมาเตดมานี่นะไป
คนที่ชอบกินที่สุดก็คือคนนี้แหละ
ไปกันเลย
พอเห็นมะละกอที่ยายเขียวเอามาให้ ก็นึกอยากกินส้มตำขึ้นมาพอดี บางคนอาจจะยังไม่รู้ ถ้าขึ้นมาภาคเหนือแล้ว ถ้าเขาเอ่ยคำว่ามะเต้ในภาษาเหนือ ก็แปลว่ามะละกอนั่นเอง แม่แม่แม่พอได้มะละกอจัดการปอกเองเลย ส่วนอีแม่ก็มาล้างผักรอจ้ะ วันนี้แม่ไม่ได้ไปยกยอ เพราะเด็กๆมีการบ้านเยอะ คุณแม่ก็เลยต้องอยู่ติวให้เด็กๆ พอทำการบ้านเสร็จคุณพ่อบอกว่ายายเขียวฝากมะละกอมาให้ เจ้านับตังบอกว่าได้การละ อีแม่น้องหิวตำส้ม ได้เลยจัดให้ แต่ต้องช่วยกันนะ ได้โอกาสดี แม่จัดการตั้งกล้องเลยจ้ะ เมื่อกี้ไปเช็คความเรียบร้อย เออ คือจังใดว่าเป็นแนวนี้ละหญิง มันมูลอุ้ยปุ้ยเลยพี่น้อง จัดการสอนขูดใหม่ นั่นสูเปลี่ยนหม่องอีกแล้ว ตามใจเลยจ้ะ เอาที่สบายใจ เครื่องเคียงของเราวันนี้ เยอะแยะมากมายซะเหลือเกิน แม่ก็สารวนอยู่กับหน้าเตา เพื่อที่จะลวกเครื่องเคียงต่างๆ แต่คนที่หิวนี่สิ อีแม่ขัดใจแม่ขัดใจ คุณแม่เร็วๆค่ะว่าซ่าน แม่ก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง บ้านอีแม่ก็มีสามหมู่บ้าน จังได้ ขนมเส้นมันคือบ่มี ใช้ให้พ่อบ้านไปซื้อเด้อ ขนมจีนไม่มีค่ะ เพิ่นว่าซ่าน แล้วเองได้อะไรมา ซื้อน้ำปลากับข้าวแตนมาเสย เบิดคำสิเว้า
ที่เห็นนางเดินไปเดินมาอยู่นั้นกำลังเตรียมของที่จะถ่ายทำส้มตำของนางนั่นเอง เตรียมไปบ่นไปอะยังปะล้ำปะเหลือ จะกินส้มตำทั้งที ก็ต้องมีพิธีรีตองกันหน่อย ตอนนี้พี่น้ำตาลก็จัดเตรียมจานหยิบโน่นใส่นี่ เอาตามใจเลยจ้า น้องก็คอยเป็นกำลังใจ และนี่ก็คือสิ่งที่เราเตรียมมาทั้งหมดในส้มตำครั้งนี้ หมูยอ แคบหมู ตีนไก่ แล้วก็เส้นหมี่ กะว่าจะได้กินขนมเส้นแซ่บๆ กลายเป็นเส้นหมี่เฉย จัดไปจัดมา เวลาล่วงเลยไปเกือบชั่วโมง จะหยิบโน่นแต่งนี่ ไม่ดีก็เลยแต่งใหม่ คนรอกินก็ไม่ไหวแล้วจ้ะ เร่งพี่ใหญ่เลย อ้าว ได้ที่แล้ว สุดท้ายตบท้ายด้วยแคบหมู เป็นไงล่ะ ฝีมือการจัดจาน ให้เขาฝึกไปในตัวจ้า อ่ะ ต่อไปอีน้องเป็นคนตำค่ะ เฮ้อเออ ดูหน้าค่ะ ดูหน้าค่ะ ไม่เงยขนาดนั้นล่ะ นับตัง นับตังบอกว่า น้องกลัวมันสแลดเข้าตา คำว่าสแลดก็คือกระเด็นนั่นเอง นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ป้องกันพริกกระเด็นเข้าตา ไม่รู้ว่าบ้านอื่นเป็นแบบนี้ไหม วันหยุดเมื่อไหร่ต้องหากิจกรรมทำตลอด ในขณะที่ทำส้มตำแม่ก็จะคอยเป็นที่ปรึกษา เขาจะได้ทำอย่างชำนาญและมีความมั่นใจ การมีเวลาให้เขามีกิจกรรมทำร่วมกันบ่อยๆ เขาจะได้กล้าพูดปัญหาที่เขาได้เจอและเล่าให้เราฟัง ทุกทีที่ตำส้มตำก็จะมีเจ้านับตังนี่แหละที่เป็นคนตำตลอด ส่วนพี่สาวรอกินจ้านางไม่ค่อยถนัดเรื่องตำ แต่ถ้าเป็นเรื่องผัดเรื่องแกงชอบทำมากเลย
นั่นแม่ใส่มะเขือลงไป โอเค อ้าว ย่าสูตรตัวเลย ตามสบายเลย อ่ะ ระวังมือตัวเอง ถึงจะได้ผ่อง เลือกหรือยัง ดูดิ
พี่เป็นคนใส่น้องเป็นคนตำ
โอ้
ดูทรงแล้ว
จังสิมุนอาญะนิสู งานนี้พี่สาวดูเก้ๆกังๆ นางไม่เคยทำมาก่อนค่ะ แต่น้องก็จะคอยบอกพี่ เพราะนางทำบ่อย บางทีก็อยากปล่อยให้ทำสองคนเหมือนกันนะ เขาจะได้รู้จักแก้ปัญหาเฉพาะหน้า พอตำพริกเสร็จแล้ว พี่สาวก็เปิดน้ำปลาร้าจวกลงไปเลยจ้ะ น้องสาวบอกว่าเบรกไม่อยู่แล้วจ้ะ พี่สาวก็กังวล เออ มันจะเค็มไปหรือเปล่า น้องก็ใจร้อน ใส่เลยใส่เลยว่าซาน เออ คนใส่กันเนาะ ใส่จนเต็มครกอะเนี่ย เป็นไงล่ะ บันเทิงขนาดไปตำมา
ตำ โคกจะปิ้นแล้วจ้ะอีนาง
เปลี่ยนกันตำซะหน่อย
อีแม่ว่างานนี้
ส้มตำคงจะมุ่นละล่ะ แซ่บบ่แซ่บค่อยว่ากันเด้อจ้า
ตำส้มตำทั้งที
ทำหน้าตาจริงจังซะหน่อยตาลบอกว่า
น้ำ มันจะได้แซ่บว่าซัน
ถึงเวลาชิม เออ ชิมกันสองคนได้ไหม
คณะกรรมการขึ้นสู่สเตเดียมค่ะ จกส้มตำค่ะสู่
โอ้
เป็นไปได้ไง แซ่บมันนัวขนาดเจ้า
ตำส้มตำนั้นไม่ใช่ว่าปลาร้าดีอย่างเดียว ฝีมือและรสมือต้องดีด้วย
ไม่รอช้า
ตักใส่จานเลยจ้า ปะไปชิมส้มตำกันสู่เขา
น้องตังแซ่บก็
เป็นยังไงล่ะหน้าตาส้มตำ
แซ่บ โอเคปะ
น่าทานอยู่เนาะ
ถึงเวลาสวบจ้ะ
มาเจ้ามากินด้วยกันตำส้มมา
บางคนก็อาจจะมีคำถามเอ๊ะ
ชิมเลย
ทำไมกินกันแค่สามคน ก็เพราะว่าทั้งบ้านมีคนที่มักส้มตำอยู่สามคนเท่านั้น ปะไปชมบรรยากาศการสวบส้มตำกันดีกว่า
กา
ลำไปแต่เจ้า อืม วันนี้เสนอส้มตำนะเจ้าในวันหยุดของเราสามคนแม่ลูกพาเพลินนะเจ้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะเจ้า ปะกันในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้เราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่ตาลเนาะ เจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดี
ปะกันใหม่เด้อเจ้
สวัสดีเจ้า
บ๊าย
าอ้าว
บ๊ายบาย
บาย
จ้ะ สวบต่อ